หน่วยที่ 2 การปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญ 1สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 2 นี้จะประกอบด้วย 1. คำปฏิญาณของลูกเสือ 2. กฎของลูกเสือ 3. คติพจน์ของลูกเสือ 4. วิธีการปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ คำปฏิญาณของลูกเสือ คำปฏิญาณของลูกเสือ Scout Promise and Law ก็คือคำมั่นสัญญาที่ลูกเสือทุกคนต้องให้ไว้แก่ผู้บังคับบัญชา เป็นถ้อยคำที่กล่าวออกมาด้วยความจริงใจและสมัครใจ คำกล่าวนี้สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตการเป็นลูกเสือ เมื่อกล่าวแล้วต้องปฏิบัติตามให้ได้ เป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือรักเกียรติของตน เพื่อความเป็นพลเมืองดีของชาติ โดยอาศัยคำปฏิญาณเป็นอุดมการณ์นำไปปฏิบัติในชีวิตได้ อันนี้เป็นพิธีการปฏิญาณของลูกเสือ ทั้งนี้คำปฏิญาณของลูกเสือจะใช้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และก็ลูกเสือวิสามัญ คำปฏิญาณของลูกเสือ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือหมายถึงข้อปฏิบัติที่ลูกเสือต้องยึดเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน กฎของลูกเสือมีอยู่10ข้อดังนี้ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ 8 ลูกเสือมีจิตใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ คติพจน์ของลูกเสือ คติพจน์ของลูกเสือทั้งหมดคือเสียชีพอย่าเสียสัตย์ Better die than lie ซึ่งเป็นคติพจน์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้แก่คณะลูกเสือไทย หมายความว่าลูกเสือต้องรักษาความซื่อสัตย์ มีสัจจะยิ่งชีวิต จะไม่ละความสัตย์และก็ไม่ยอมเสียสัจจะเพื่อเกียรติภูมิแห่งตน นอกจากนี้ควรจะยึดมั่นปฏิบัติตามสิ่งที่ได้พูดไว้ เพราะการที่พูดสิ่งใดไปแล้วปฏิบัติตามนั้น ได้ก็จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ ให้แก่ตนเอง ให้ผู้อื่นเคารพ เลื่อมใสและศรัทธา ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้า คติพจน์ของลูกเสือแต่ละประเภท ลูกเสือสำรองทำดีที่สุด Do your best ลูกเสือสามัญจงเตรียมพร้อม Be prepared ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มองไกล Look wide ลูกเสือวิสามัญบริการ Service วิธีการปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณของและกฎของลูกเสือ 1. ผู้กำกับลูกเสือต้องหมั่นฝึกอบรมให้ลูกเสือท่องคำปฏิญาณและกฎลูกเสือให้ได้จนคล่อง 2. ผู้กำกับลูกเสือต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในคำปฏิญาณและกฎของลูกเสืออย่างแม่นยำ 3. ลูกเสือจะต้องทำความเข้าใจความหมายของคำปฏิญาณและกฎ และความต้องการของแต่ละข้อว่ามีความหมายอย่างไร 4. ต่อจากนั้นให้ลูกเสือ มีแนวคิดเป็นของตนเอง และนำไปปฏิบัติใช้อย่างเคร่งครัด และถูกต้อง เพื่อเป็นการบำเพ็ญตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกเสือ จบหน่วยที่ 2 วิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญ 1ลืมดูอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และก็ทำใบงาน เพื่อฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ